ดีครับ โอ้
แม่นหรือเปล่า นี่ครับผมโอ้โหวิถีกระสุน
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้าหรือว่า item ที่ผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้าตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในช่วงฤดูกาลช่วงนี้นะครับก็คือได้ยินข่าวว่านะครับช่วงนี้จะมีหนูนะครับหรือว่าตามคลองตามห้วยหนองคลองธรรมชาตินะครับช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูกาลของการยิงปลานะครับหรือว่าเป็นช่วงที่นะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับทำไมคนถึงชอบไปยิงปลาช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงหน้าหนาวนี่มันเหมาะยังไงกับการยิงปลานะครับช่วงหน้าหนาวก็คือช่วงที่ปลานะครับมันหนาวอากาศมันเย็นแล้วก็นะครับช่วงนี้น้ำมันใสนะครับน้ำใสแล้วก็น้ำเย็นนะครับอุณหภูมิที่หนาวขึ้นเย็นขึ้นนะครับน้ำในช่วงนี้นะครับส่งผลให้นะครับปลาที่อยู่ในน้ำนะครับเกิดอาการนะครับ ช็อกน้ำหรือว่าแบบว่ามันหนาวมันเย็นอ่ะมันอยู่ใต้พื้นน้ำไม่ได้ช่วงนี้ปลามันจะลอยนะครับปลามันจะลอยบนผิวน้ำนะครับ ปลามันจะลอยบนผิวน้ำนะครับเพื่ออะไรท่านผู้ชมรู้ไหมเพื่อจะมาอาบแดดนะครับตอนกลางวันนะครับมันจะมาออกมาอาบแดดหรือว่าจังหวะช่วงนี้นะครับน้ำมันใสเวลาปลามันอยู่ผิวน้ำเราจะมองเห็นนะครับหลายๆกรณีนะครับผมอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วงนี้ฮิตกันเลยก็ยิงหนูนานะครับหรือว่าออกล่าหนูนาตอนกลางคืนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะครับก็คือเวลาที่หนูมันอ้วนเต็มที่หรือว่าหนูมันจะลงไปกินข้าวตามทุ่งนานะครับหรือจะไปทำรังตามทุ่งนาหรือว่าช่วงนี้หนูมันจะอ้วนและมันและอร่อยมากนะครับในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ผมก็เลยคิดว่านะครับ ผมจะหาสินค้าหรือ item อะไรที่จะมาตอบโจทย์ท่านผู้ชมนะครับผมมาคอยชมกันนะครับวันนี้ผมมีเสนอนะครับผมอยู่2 item นั่นก็คือนะครับปืนยิงปลาและปืนยิงปลาใต้น้ำนะครับผมมันสำคัญกับหนูนาและปลายังไงนะครับหนึ่งนะครับ ผมจะให้ดูปืนสั้นก่อนปืนสั้นน่ะไอตัวนี้เห็นไหมเขาจะซีลมาอย่างดีผมจะแกะให้ดู เขาจะใช้ไปยิงหนูกันนะครับท่านผู้ชมมันสั้นกระทัดรัดแล้วก็มันยิงดีมากนะครับท่านผู้ชมไอเจ้าปืนตัวนี้มันยิงดีมากครับมันไม่ยาวจนเกินไปนะครับมันไม่ยาวจนเกินไปนะครับแล้วก็นี่ กระทัดรัดแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปตัวนี้ทำมาจากไม้สนนะครับแต่ว่าทางบริษัทหรือว่าทางเจ้าของของปืนตัวนี้นะครับได้ย้อมสีมาเป็นสีนี่ มันจะออกไปแบบแนวแนวยุโรปสักหน่อยนะครับ นี่เป็นสอปืนสวยนะครับแล้วก็ตัวนี้ทำร่องมา ตัวนี้เหมาะสำหรับยิงหนู หรือว่าท่านผู้ชมจะเอาไปมุดยิงปลาก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าปืนสั้นเนี่ยถ้าใครแม่นนะครับจะยิงปลาบนบกก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับปืนตัวนี้นะครับตัวนี้ปืนยาวตัวนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ถือว่าเหมาะมือนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้โอเคเลยนะครับผมทดลองมาแล้วไอ้ตัวนี้นะครับแต่ว่าส่วนมาก ที่ผมเห็นเขาใช้ก็จะไปยิงหนูกันช่วงนี้เขาจะไปเปิดเสียงล่อหนูนะครับจะมีเสียงหนูเหมือนหนูกัดกันนะครับแล้วก็เขาจะเอาเท้าเขี่ยพื้นนะครับทำให้หนูวิ่งออกมาแล้วเขาจะยิงนะครับ ผมตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมมาเปิดราคานะครับปืนตัวนี้สวยจริงนะครับโคตรสวยเลยท่านผู้ชมดูดิ สวยมากนะครับนี่ปิ้วๆนะครับตัวนี้คล้องยางให้2เส้นนะครับ ไอ้ปืนยาวตัวเนี้ยมีเต็มเลย ผมได้มานะครับทั้งหมด100กระบอกนะครับผมได้ทำการสั่งมา100กระบอกนะครับตามจริงอ่ะผมสั่งมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าทางบริษัทเขาทำไม่เสร็จนะครับผมเพิ่งมาส่งผมได้ประมาณวันที่29วันที่30เนี่ยประมาณนี้แหละครับผมน่าจะมาถึงผมโพสต์ลงเพจผมอยู่นะครับผมได้มาทั้งหมด100กระบอกนะครับแต่ ก่อนหน้านี้นะครับไอ้เจ้าตัวปืนยาวนะครับผมได้ทำการสั่ง และ เอานำมาทดสอบนะครับผมคิดไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับว่าผมจะมีปืนยิงปลามาขายนะครับแต่ว่าผมยังหาตัวที่ดี ราคาไม่แรงแล้วก็จับต้องได้ใช้งานได้จริงเพิ่งมาเจอของเจ้านี้ครับผมบอกเลยว่าโคตรแจ๋วนะครับผมท่านผู้ชม สวยๆ เดี๋ยวไปดูคลิปทดสอบนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปทดสอบนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับท่านผู้ชมผมอาจจะยิงยังไม่แม่นนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาการฝึกพอสมควรนะครับไม่ใช่พอสมควรต้องใช้จิตวิญญาณในการยิงนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมได้ไปทดสอบยิงปลานะครับผมยังยิงไม่โดนนะครับแต่ว่ายิงบนบกแม่นเป้าแม่นอะไรผมทำได้นะครับผมยิงเข้าเป้านะครับในระยะ5เมตรขึ้นไปจนถึง10กว่าเมตรก็ยังพอกะแล้วโดนนะครับแต่ว่า การยิงปลาใต้น้ำนะครับด้วยตัวผมเนี่ยมันอ้วนมันไม่สามารถขึ้นต้นไม้ได้อย่างเหมือนคนอื่นเขานะครับผมกลัวหล่นนะ <laughs> กลัวกิ่งไม้หักครับท่านผู้ชมขึ้นต้นไม้ไม่เป็นนะครับเพราะว่าปืนพวกนี้นะครับถ้าเขาจะไปยิงเขาจะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แล้วก็ยิงจากข้างบนลงข้างล่างนะครับยิงแบบนี้นะครับหรือว่าบางทีจุดหักเหของแสงนะครับผมยังฝึกยังไม่ชำนาญนะครับอันนี้ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ไม่มีคลิปที่ได้ปลานะครับแต่ว่านะครับท่านผู้ชมนะระยะยิงตัวนี้ผมเป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่าเขายิงปลากันก็ไม่เกินประมาณ 10-15 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับถ้ายิงแบบยิงเฉลียงแบบนี้หรือว่ายิงตอนที่มันขึ้นน้ำนะครับหรือขึ้นภาษาบ้านผมก็ขึ้นบ้อนนะครับผมนะขึ้นมาบ้อนอย่างเงี้ยนะครับ เราจะยิงนะครับในจังหวะนั้นก็ผมก็ถือว่าผมทำ น่าจะทำได้ดีนะครับแต่ว่าจุดที่ผมไปทดสอบก็มันเป็นทุ่งนาของผมนะครับจุดที่ผมไปทดสอบผมก็ยังไม่ได้ไปตามหมายธรรมชาตินะครับผมไม่รู้ว่าเราควรที่จะไปนั่งอยู่ตรงไหน หรือว่าไปดูในที่ตรงไหนนะครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับในการทดสอบของผมนะครับผมก็ได้สอบถามไปทางคนที่ผลิตนะครับว่าการยิงปลาเนี่ย เขายิงกันยังไงเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับแล้วก็การยิงปลาใช้ปืนตัวเนี้ย ให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยเขาทำกันยังไงแต่ว่าผมได้ทดสอบมาเป็นเดือนๆนะครับประมาณเดือนกว่าเพราะว่าผมเอามาทดสอบนะทดสอบอยู่ประมาณ10 กว่าวันนะครับผมแม่นทุกวันเนี่ย10 กว่าวันนะครับผมเป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็ทดสอบเรื่อง ไอ้โกงไกข้างในมันนะครับ10 กว่าวันนะครับผมก็เลยโอเคตกลงปืนค่ายนี้ใช้ได้จริงๆก็เลยสั่งไป100 กระบอก ผมคิดว่าสั่งไปแล้วเนี่ยร้อยกระบอกเนี่ยผมจะได้เลยก็คือแบบเขาจะมาส่งให้ผมได้เลยมันไม่ใช่ครับท่านผู้ชมผมได้รออยู่ประมาณเดือนครึ่งเกือบ2 เดือนนู่นน่ะ ผมสั่งไว้อ่ะ100 กระบอกอ่ะเขาต้องใช้เวลา การทำนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่งานแบบ มันจะทำไวๆแล้วเสร็จนะครับเพราะว่ากว่าเขาจะไปเตรียมไม้นะครับให้ไม้แห้งนะครับ ต้องไปเตรียมไม้ให้ไม้แห้งไปอบไม้ให้แห้งนะครับแล้วก็ใช้วัสดุที่ มันต้องใช้เวลาในการทำนะครับผมก็เลยเข้าใจเขาแหละ ผมเข้าใจว่าผมสั่งไป100 กระบอกผมจะได้ขายเลยไม่ใช่นะครับผมรออยู่ประมาณเดือนกว่านะครับกว่าจะได้ขายเนี่ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับท่านผู้ชมผมก็เข้าใจว่า ช่วงเข้าหน้าหนาวใหม่ๆเนี่ยตั้งแต่เดือน2 เดือนที่แล้วนะครับผมจะได้ขายปืนบอกนี้เลยมันไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมผมรอจนถึงเนี่ยวันที่เท่าไหร่วะ28 29นะครับของเดือนธันวานะครับท่านผู้ชมดูดิงานเขาสวยขนาดไหนดู ให้ดูคร่าวๆนะครับ โคตรเนียนอ่ะท่านผู้ชม นี่ไหมนี่ เซาะลงเซาะล่องอะไรแม่งสวย ดูดิ นี่ ปืนค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับเพราะว่าเขาใช้ไม้เนื้อแข็งมาทำนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ เพราะว่าตัวนี้นะครับปืนยิงปลานะครับในราคาที่มันไม่แรงมันจะมีปัญหาอยู่ที่นะครับ ไอตัวโก่งไกนะครับ ถ้าค่ายไหนทำมาไม่ดีนะครับมันจะชอบมีปัญหาที่โก่งไกนะครับเวลาเราเหนียวเวลาเราอะไรอ่ะมันเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มสึกนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้เป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะว่าเขามีรับประกัน ด้วยนะครับถ้าใช้แล้วคานบิดนะครับฟังผมดีๆนะครับ นะคนนี้ก็คือเพจสอปืนสวยนะครับนี่ที่ผมสั่งมา ถึงท่านผู้ชมจะไปซื้อกับเขา ก็เท่ากันแต่ว่าเขาอ่ะถ้าท่านผู้ชมจะไปซื้อวันนี้ไม่ได้นะครับมันต้องเป็นงาน pre-order เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมต้องจองไว้อาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์ เวลาท่านผู้ชมได้ก็ได้ไอตัวนี้เหมือนกับผมที่ผมมีให้ท่านผู้ชมเลยนะครับตอนนี้นะครับผมมีให้ท่านผู้ชมเลยนะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยสอปืนสวยนะครับสั่งกับผมไม่ต้องรอผมมี100กระบอกนะครับแต่ว่าถ้าไปสั่งในเพจแกก็บอกเลยว่าคุณต้องรอไม่ต่ำกว่าเดือนนะครับเพราะว่าออเดอร์แกนะครับขนาดลูกค้าขายส่งแกก็ทำไม่ทันแล้วครับนะ ลูกค้าปลีกไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> นะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมีของให้เลยนะครับแกก็นะครับวันที่มาส่งของให้ผมแกก็ได้แนะนำอะไรที่ผมไม่รู้นะครับผมจะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมไอ้เจ้าปืนตัวนี้นะครับตอนที่ซื้อไปนะครับมันจะมีแถมไปนะครับท่านผู้ชมนี่ มันจะแถมลูกดอกไป1ลูกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีข้างในมันจะมีตัวนี้นะครับ มียางให้1เส้นมัดด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็กระบอกพร้อมสายเอ็นนะครับคนที่ทำปืนตัวนี้ขายนะครับเขาได้บอกผมนะครับว่าเวลาใช้ไอ้เจ้าม้วนนี้นะครับวิธีใช้นะครับง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมบางคนได้ไปจะไปใส่แบบนี้นะครับ นี่ใส่แบบนี้ นี่ แบบนี้ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ได้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมใส่แบบสวมแบบนี้แต่ว่า ใส่อีกแบบหนึ่งมันจะเสถียรมากกว่านะครับมันจะทำให้สายวิ่งแบบไม่ smooth ไม่สะดุดนะครับมันจะ smooth แล้วก็ เวลายิงมันจะเสถียรมากกว่าก็คือใส่วิธีนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ดู ให้บีบตัวนี้นะครับคุณป๋าบอกผมนะครับบีบตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็เอาข้างในสวมแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ เห็นไหม พอใส่แบบนี้นะครับเห็นไหมตัวนี้จะอยู่ข้างในนะครับไอ้เจ้าเปลือกที่ติดกับปืนมันจะอยู่ข้างในตัวนี้อยู่ข้างนอกนะครับผมได้ทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับบางคนไปทดลองยิงนะครับขี้เกียจใส่สายผมบอกเลยว่าไอ้เจ้าสายตัวเนี้ย ที่มัดติดตูดลูกดอกนะครับ มันทำหน้าที่เป็นหางเสือนะครับมันทำหน้าที่เป็นหางเสือเวลาเรายิงไปเนี่ยมันจะทำให้ลูกดอกมันออกไปเป็นแนวตรงนะครับมันจะทำให้เข้าเป้ามากกว่านะครับเวลาท่านผู้ชมไม่ใส่ไอตัวเจ้าสายเนี่ยเวลายิงออกไปลูกดอกมันจะออกไปแนวบิดแบบนี้ไม่ออกซ้ายก็ออกขวาขึ้นบนมันจะไม่เข้าแบบเข้าเป้าแบบฟู่ไม่นี้ไม่ใช่นะครับมันจะออกไปแบบแนวเฉียงๆนะครับมันจะทำให้ ไม่เข้าเป้านะครับให้ใส่สายทุกครั้งนะครับเวลายิงนะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะไปทดลองยิงทำให้เราคุ้นเคยปืนก็คือไปทดลองยิงบนบกเนี่ยยิงให้มันเข้าเป้าโดนกล่องนมโดนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านผู้ชมคิดว่าจะไปแบบทำให้คุ้นเคยกับปืนนะครับควรที่จะใส่สายทุกครั้งนะครับมันจะทำให้ลูกดอกมันออกไปเป็นแนวตรงนะครับผม ตรงมากๆนะครับอันนี้บอกไว้เลยนะครับผมนะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ คุณป๋าแกบอกว่ารับประกันนะครับรับประกันนะครับ1 เดือนนะครับว่าซื้อไป โก่งไกมีปัญหา ตัวรางมีปัญหาบิดงอยังไงนะครับในการยิงนะครับ ติดต่อมาที่ผมเลยเดี๋ยวผมบอกให้แกเคลมให้นะครับแกเคลมว่าอย่างนั้นนะครับนะ ก็คือแกมีรับประกันนะครับ นี่งานแกมันเป็นงานคุณภาพที่ราคาไม่แรงนะครับผมบอกเลยว่าซื้อยี่ห้อนี้ มีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับท่านผู้ชมนะผมสัมผัสจากเจ้าของแบรนด์มาแล้วนะครับแกมีความตั้งใจจริงที่จะขายผลงานขายของที่มีคุณภาพที่ราคาไม่แรงนะครับผมดูจากความตั้งใจจริงๆของแกนะครับผมบอกเลยว่านะ ผมก็ ให้ใจแกไปเลยนะครับเจ้านี้นะครับกล้ารับประกันในราคาที่ไม่แรงด้วยเนี่ยกล้ารับประกันด้วยเนี่ยโคตรเท่นะครับบอกเลยนะนี่มาดูวิธีมัดยางที่แก บอกให้ผมทำนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่า ผมอ่ะไม่รู้อะไรเลยนะครับตอนที่สั่งปืนแกมาขายนะครับนี่ก่อนอื่นนะครับแกบอกว่าวิธีใส่ยางให้ ม้วนแบบนี้นะครับนี่ ม้วนเป็นแบบนี้นะครับใช้ยางนะครับมัดนะครับ
มัดแบบนี้เลยนะครับ มัดเส้นเดียวพอนะครับ เดี๋ยวรีก่อนนะครับนี่มัดเป็นแบบนี้นะครับพอมัดเป็นแบบนี้มัดให้มันเท่ากันสองข้างนะครับดูจากตรงไหนนะครับนี่เวลาเรามัดนะครับนี่จับมาอย่างนี้เราพับให้มันเท่ากันนะครับเราจะกะระยะถูกเลยครับว่ามันเท่ากันประมาณไหนนะครับนี่นะแล้วก็มัดปุ๊บ นี่ นี่ นี่ไง
มัดให้มันเท่ากันนะครับสองข้างให้มันเท่ากันนะครับเวลาใส่นะครับให้ใช้ปมลงข้างล่างนะครับนี่เห็นไหมนี่ปม ให้ใส่ลงข้างล่างปืนนะครับนี่ใส่เข้าไปดูเดี๋ยวผมใส่ให้ดู สวมเข้าไปครับ นะครับนี่ เห็นไหมใส่เข้าไปง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับใส่เข้าไปสองข้างนะครับให้ตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับปมสั้นนี้อยู่ด้านล่างของปืนนะครับนี่ใส่เข้าไปมา นี่ท่านผู้ชม เวลาใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นขนาดอย่างนี้นะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ใส่ไปแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วแกบอกว่าทิปสั้นๆนะครับนี่ ให้ใช้ยางอีกเส้นนะครับนี่ มัดไปที่ตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูไป นี่ครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับนี่เรามัดเหมือน หนังสติ๊กนะครับนี่อ่ะทำอีกข้างหนึ่ง ติ๊ง เสร็จแล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับทั้งสองข้างมานะครับดูขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือนะครับ การผูกตูดของลูกดอกนะครับผมจะมาผูกให้ดูว่าตูดลูกดอกเขาผูกกันยังไงนะครับ ก็ใช้สาย PE นะครับผมแนะนำถ้าท่านผู้ชมอยากยิงแบบว่าระยะไกลนะครับให้ใช้อย่าเกินเบอร์60นะครับผูกตูด ลูกดอกนะครับ หรือว่าถ้าเป็นสายเอ็นปกติก็ได้นะครับเช็คบ่อยๆเอานะครับแต่ว่าสาย PE มันจะ ทนทานมากกว่านะครับ นี่ครับ ผูกเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ท่านผู้ชมมันจะเป็นห่วงอยู่ที่ตูดแบบนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหม นี่ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็เราก็ใช้สายเอ็นต่อเราก็ใช้สายเอ็นต่อจากตรงนี้ไปเลยนะครับผมมาท่านผู้ชมขั้นตอนต่อมานะครับ วิธีใส่ลูกนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูวิธีใส่ลูกนะครับนี่ เห็นไหม นี่ ดันลงมาสุดนะครับปุ๊บแล้วก็ปล่อยไกลนะครับดึงขึ้นมามันจะดังแป๊กนี่ ดูใหม่ดูใหม่ นี่ท่านผู้ชมวิธีใส่นะครับนี่ถ้าดันลงมามันดันลงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมต้องกำไกปืนก่อนปุ๊บแล้วก็ดันลงมา ปุ๊บ แล้วปล่อยไกปืนนะครับพอปล่อยไกปืนแล้วดึงเงี้ยงดึงมาปุ๊บมันจะลั่นนะครับแป๊กนะครับแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ไอ้ตรงไอ้เชือกที่ผูกกับตูดลูกดอกมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสายที่ทาง ยี่ห้อปืนสวยให้มานะครับเขาจะให้สายเป็นประมาณเบอร์50มานะครับท่านผู้ชม สายค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมสามารถไปใส่สาย PE ได้นะครับผมนี่วิธีผูกเราก็ผูกเหมือนผูกลูกหมุนปกติทั่วไปนะครับ นี่ ผูกลูกหมุนปกติทั่วไปนะครับนี่เราก็ผูกไป นี่แป๊บ นี่ นี่เราก็ผูกเหมือนผูกลูกหมุนนะครับแบบนี้นะครับ ไม่ขาดนะครับยังไงก็ไม่ขาดนะครับนี่ วิธีใส่ปืนนะครับนี่ไอ้เจ้าปืนตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมสายมันจะโยงขึ้นมาจนถึงตรงนี้นะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยทำให้สายตึงที่สุดนะครับนี่ วิธีทำให้สายตึงเราก็ม้วนสายนะครับ นี่ ถ้าสายยังไม่ตึงเราก็หมุนครับ หมุนเลย นี่ ก่อนยิงนะครับท่านผู้ชมต้องทำให้สายตึงที่สุดนะครับนี่ดู นี่เห็นไหม นี่ต้องทำให้สายตึงๆนะครับนี่เห็นไหมสายมันจะตึงๆแบบนี้แล้วก็ วิธีขึ้นสายนะครับวิธีขึ้นน้าวสายนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ขึ้นไม่ได้เว้ย นี่ต้องจับแบบนี้ ปึ๊บ นี่ ตอนเราขึ้นแรกๆนะครับท่านผู้ชมไอ้เจ้าตัวนี้มันจะไม่ตรงกันนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ตรงนะครับมันจะทำให้นะครับฟังผมดีๆนะครับมันจะทำให้ลูกดอกออกข้างนะครับให้เรา ปรับให้มันตรงนะครับวิธีการปรับก็จับอย่างนี้ ดึงๆเห็นไหม นี่เริ่มตรงละ โอเค มันจะตรงแล้วนะครับผม ถึงขั้นตอนนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหม ในกล้องเห็นหรือเปล่าวะ นี่ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ สายตัวนี้ต้องมาอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมสายมันจะวิ่งขึ้นไปปุ๊บ สายมันจะ นี่ สายมันจะมาคล้องอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่ อย่างนี้เลยสายมันจะตึงๆนะครับ ผมรับประกันให้เลยว่าเวลายิงออกไป มันจะตรงมากๆนะครับทำตามที่ผมว่านะครับยิงทุกครั้งให้ทำแบบนี้ตรงนี้ต้องตรงนะครับ นี่ตรงนี้ต้องตรง สายตัวนี้ต้องตึงนะครับ ตัวนี้ต้องตรง สองข้างต้องตรงสายตัวนี้ต้องตึงนะครับแล้วก็วิธีมัดสายตัวนี้ถ้าเรามัดสายตัวนี้ตรงกันแล้วนะครับผมบอกเลยว่ายิงยังไงก็แม่นนะครับผมบอกเลยยิงยังไงก็แม่นนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูคลิปรีวิวท้ายคลิปแล้วกันห้ามเอาหลังลูกดอกเล็งนะครับถ้าเอาหลังลูกดอกเล็ง ยิงยังไงก็แทบจะไม่โดนนะครับแต่ว่าถ้าเอา ปลายร่องตัวนี้เล็งนะครับปลายร่องปลายกระบอกปืนเล็ง แทบจะทุกไม้แทบจะทุกครั้งนะครับเพราะว่าผมได้ลองมาเป็นเกือบเดือนแล้วนะครับเปิดราคาไปที่นะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับในราคา 1,700 บาทนะครับผมตัวนี้เอาไปเลยนะครับท่านผู้ชมงานเนียนๆสวยๆตัวนี้มีกันลื่นด้วยนะครับนี่ ครับ เดี๋ยวดูตำแหน่งนี้ ไปที่ลูกหัวใจนะครับว่ามันผมจะแม่นหรือเปล่าแต่ว่าบ๊อบบี้ทำได้สุดยอดมากทีนี้ เห็นเป้าไหม
ประมาณ5 เมตรนะครับ
เห็นเป้าเยอะไหม
เห็นอยู่ครับ ว้าว
ถึงบ่วะ โอ้
โดนไหนครับ
เฮ้ยถึงใส่วะมา
นี่ไล่สายมาผมจะแม่นหรือเปล่าครับ ถึงสายเนาะแบบนี้เนาะโอ้โหกลางหัวใจเลยครับ
นี่ ปืนเราไม่ใช่เล่นๆนะครับผมบอกเลยว่า ของดีราคาถูก จำชื่อร้านผมไว้เลยธนากรฟิชชิ่งเดี๋ยวคัดให้เองถ้าไม่ดีไม่เอามาขายครับการันตี
3 2 1ดีครับ โอ้โห
เรียบร้อยครับผม น่าจะโดน
น่าจะทะลุ
เต็มๆครับผมนี่ น้ำไหลโจกๆเลยนะครับ โอ้ ป้าดตัวคือแม่นแถววะ
ลูกดอกมันก็สุดยอดแล้วครับ
ซบปืนนะซบปืนกัน
<laughs> นี่ครับ
แม่งสวยจริง บอกนี้1,700นะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทาง
มีห่อมานะครับ
ยี่ห้อสอปืนสวย ต้องธนากรเท่านั้นครับเดี๋ยวลองให้แล้ว นะครับนี่
โอ้
ครับยิงใส่เดี๋ยวรูปหัวใจตรงนี้นะครับ ยิงใส่กระลังตรงนี้นะครับวันนี้ผมว่าจะมาทำ คลิปยิงปลาเนี่ยครับแต่ว่าน้ำมันดำครับเห็นไหม มันมืดละช่วงนี้มืดละอ่ะยิงเดี๋ยวเด้อ one two three รูปหัวใจเด้อ แม่นหรือเปล่า นี่
ก็สอดไปเลยนะครับ
ถือบ่
ก็น่าจะสุดยอดนะครับ
<laughs> ถือใส่ปะเอาเข้ากลางหัวใจเลยครับ นี่นะครับ ระยะนี้ก็ ระยะมาตรฐานนะครับนี่เห็นไหมโดนเข้าตรงนี้เลย